สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดู บรรยากาศยามค่ำคืนกับดอกไม้ ชื่อว่านกน้อยใบด่างนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกุหลาบนะคะ มีตัวอะไรมาลักกินใบด้วย ดอกไม้ยามราตรีแสนสวยหอมๆนะคะ ตอนนี้ที่ได้ปักชำเข้าไว้ตอนนี้เขาก็ออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกุหลาบหินโบราณนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย ส่งกลิ่นหอมในยามราตรีนะคะ นี่คือราชาวดีนะคะ ไม้หอม อีกชนิดหนึ่งนะคะ หอมไกลหอมทนนะคะ สวยสดงดงามนะคะ กับเข็มญี่ปุ่นนะคะ ดอกสวยๆสีส้มๆนะคะ ราตรีที่แสนงามนะคะ กับดอกไม้สวยๆ ในยามที่ มืดสนิท แต่ดอกไม้ของเราก็ยังสวยงามนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ